ตอนนี้ทำแบรนด์เสื้อผ้าอยู่ค่ะ ก็ยังมาดูแบบว่าแนวทางดูแฟชั่นว่าที่นี่เป็นยังไงเผื่อที่จะแบบว่าไปปรับใช้กับแบรนด์ตัวเองค่ะ
ตอนนี้ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงแล้วก็ gadget มือถือ แล้วก็เลยอยากมาดูรวมๆว่าที่จีนมีอะไรน่าสนใจจะได้เป็นไอเดียใหม่ๆค่ะ
ขายเสื้อผ้า plus size ออนไลน์ค่ะ พี่ต่อมามีโรงงานที่จีนอยู่แล้ว 3 โรงงาน แต่ว่าอันเนี้ยก็คือมาเพื่อที่จะหาโรงงานเพิ่ม แล้วก็ได้อย่างที่อยากได้ ได้อย่างที่คิดว่า เฮ้ยเนี่ยแหละ คือสิ่งที่เราตามหาแล้วก็ประสบความสำเร็จ
มากับโค้ชบีครั้งนี้ครั้งแรกนะคะแล้วก็รู้สึกประทับใจเพราะว่าตอนแรกเราก็กลัวๆว่าเราจะทำอะไรผิดถูกหรือเปล่าแต่ว่าโค้ชบีคัดไกด์ที่แบบเก่งมากแล้วก็ไกด์คนนี้ก็พาเราไปแนะนำนู่นนี่นั่นแล้วก็รู้สึกว่าได้ดั่งใจอะอยากได้อะไรก็ได้ตามที่ต้องการอะ
จริงๆน้องไกด์โอเคเลยนะคะ จริงๆต้องบอกว่าส่วนที่ประสบความสำเร็จ 50% เนี่ยมาจากไกด์นะ อีก 50% น่ะมันมาจากที่เราก็หาข้อมูลมาก่อนแหละเนาะ แล้วก็ไกด์ก็จะให้ข้อมูลที่แบบเฮ้ยพี่อย่างนี้สิ พี่อย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ย เดินจนแทบจะอุ้มอ่ะ ถือว่าโอเคเลยพี่ happy ค่ะ
โอเคค่ะ คือแบบพี่ไกด์เขาก็แบบพาไปถูกจุดดีแบบว่าบอกว่าอยากไปตรงไหนเขาก็พาไป โดยรวมแล้วก็โอเคดีค่ะ
รู้สึกว่าเขาใส่ใจในการคัดคนไม่ใช่ให้มาแบบเอื่อยๆนะเดินไปเรื่อยๆแล้วแต่ลูกค้านะแต่เราบอกอะไรเขาพาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาพาเราเดินจนเราโหยอะโหยน้ำกินอะ
พี่เริ่มมาจากพี่ตาคอร์สหนึ่งที่พี่อยากเรียน คือคอร์ส100 ล้าน ฝันพี่อะคือตรงนั้น แล้วพี่มีความรู้สึกว่าทำไมฝันฉันยังไม่ถึงฝันสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยอยากเรียน พอมีความรู้สึกว่าตัวเองอยากเรียนปุ๊บ แล้วน้องแอดมินนะคะเขาก็บอกว่าพี่คอร์สเนี้ยมันถ้าเกิดว่ามันไปจีนมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ พี่ก็เลยแบบคุยกับเอ้ยงั้นก็หาโรงงานเพิ่มเลยละกัน เพราะมันเพิ่มอีกนิดเดียวเองอะก็เลยแบบเอาเลยละกัน ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นก็ตามเนี้ย
จริงๆแล้วอ่ะดูนานมากเลยค่ะหลายเดือนมากแต่ก็แบบว่าจะมาหรือไม่มาดีเพราะว่าแบบไม่มีเพื่อนมามาคนเดียว
พอว่างๆเงี้ยโค้ชก็จะมาคอยสอบถามตลอดว่าเป็นยังไงความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้เปล่าโค้ชใส่ใจทุกกลุ่มทุกกลุ่มทุกกลุ่มเลยแล้วก็อาหารเลี้ยงก็ดีเวอร์
ต้องเรียกว่าได้มาจีนฟรีดีกว่า เพราะว่าเป้าหมายพี่อะค่ะ ไม่ได้เป้าหมายของการมาจีนนะ เป้าหมายของพี่อะคือการไปเรียนเพื่อที่จะทำความฝันของพี่ให้สำเร็จเนาะ เพราะฉะนั้นพี่ถือว่าส่วนที่มาจีนอะเป็นสิ่งที่พี่ได้ฟรี
เนื่องด้วยแบบติดตามพี่อูกับแบบว่าโค้ชบีมานานนานมากก็เลยแบบว่าอยากจะลองมาสักครั้งหนึ่งค่ะ
คิดว่าขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่แต่พอทักเข้าไปถามจริงเขาบอกว่าไปได้ทุกวงการคุณจะทำอะไรก็มาได้ทุกวงการเลยก็เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเห็นว่าแกทำแต่เสื้อผ้าอย่างเดียวอยากมาวงการไหนมากับโค้ชบีได้เลย
ใครที่กำลังมองว่าอยากได้ทางเลือกหรือเป็น ช้อยส์ ที่ประกอบการตัดสินใจดีกว่า เพราะบางอย่างมันอาจจะเหมาะกับเรา บางอย่างอาจจะไม่เหมาะกับเรา หรือเรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากหาโอกาสใหม่ๆ มาเจอโลกใหม่ๆ หรือเจออะไรใหม่ๆ ลองมาดูค่ะ
เพื่อนๆที่สนใจที่อยากจะพลิกชีวิตสิ่งที่มาครั้งนี้รู้สึกว่าคุ้มค่าตั๋วคุ้มค่า หลาย ๆ อย่างที่โค้ชเขาวางแผนไว้ให้แล้ว แล้วก็ทำอะไรไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าไกด์ที่เขาคัดให้เขาใส่ใจมาก ๆ แล้วก็อยากได้อะไร อยากทำอะไร อยากวางแผนที่จะเติบโตยังไง โค้ชบีจัดให้ทุกคำตอบเลยค่ะ
อย่างน้อยที่สุดมันจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไป เช่น เขาทำงานกันอย่างนี้หรอ เขาวุ่นวายกันขนาดนี้หรอ เราคงต้องขยันกว่านี้ เพราะฉะนั้นการมามันไม่ใช่แค่เป้าหมายที่เราอยากได้ แต่บางทีการที่เรามองหาโอกาส หรือเห็นนู่นเห็นนี่แล้วจับมาเป็นโอกาสในตัวเรา หรือมาเป็นข้อคิดในตัวเรา มันได้มากกว่าเงินที่เสียไป
ถ้าสนใจนะครับอยากมาทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลย ตอนนี้นะครับทริปมาจีนโค้ชบีมี 3 แบบแล้วนะครับผมคือ 1 มากวางโจวนะครับ2มาอี้อูนะครับและ 3 ครับผมมาอี้อูบวกกวางโจวจบครบหมดในทริปเดียวเลยครับผมและการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad Facebook นะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์